เดตล่วงหน้าเจ็ดสีสั้นๆสักห้านาทีไม่เกินแปดอ่ะคู่แรกครับ
อืม
คู่แรกเป็นเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอกับเพชรวิชัยฉออัจจรบุญพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคู่นี้หน้าเสือกินกันไม่ลงนะครับเพชรวิเศษอยู่กับผู้จัดอยู่ในแผนการสร้างผู้จัดส่วน
<chuckles> อ่า ครับ
น้ำเงินเพชรวิชัยเนี่ยอยู่กับพี่ไกลวอจักรวุฒิพี่อุ๊ดอุดร
อืม
อ่ะก็ทีมงานเดียวกับพี่เดียแหละก็คู่นี้คือหน้าเสือกินกันไม่ลงนะครับ
ครับ ก็แหม ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นสีเสื้อเพชรเกตเพชรอะนะ อืม
เออ
อืม ก็น่าสนใจนะครับว่าจะเอาลงไหมกับสีเสื้อชออัจจรบุญนะครับแต่ส่วนตัวแม่ผมก็ชอบเพชรวิเศษอยู่แล้ว
เออ ครับ
นะครับ ดูว่าชกช่องเจ็ดเนี่ย บรรยากาศก็ดูดีกว่าแบบเหลื่อมๆละกัน
อืม
อืม
แล้วช่วงหลังยิ่งชกยิ่งดีนะเป็นดาวรุ่งที่อยู่ในแผนสร้างนะครับเดี๋ยวดูว่านี่ผ่านได้ไม่ได้อ่ะผมชอบมวยดาวรุ่งอย่างอย่างเพชรวิเศษเหมือนกันครับ
ใช่ ก็เรทอยู่สามสองนะ
คู่
สิบเอ็ดแปด สามสองนะ เพชรวิเศษ
อ่าคราวที่แล้วมวยมวยเจ้าถิ่นตายหมดเลยนะ <laughs> มวยหน้าเสือนี่ไปหมดเลยนะ
เออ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 
แต่ก็แข็งอยู่โดมทองอ่ะแข็งอยู่ราคาโอ้โหกว่าจะแพ้ได้นี่นะก็ดันกันเต็มที่เหมือนกันนะ
อืม ใช่ใช่
คู่ที่สองครับเป็นชิงแชมป์มินิฟลายเวทด้วยนะครับของช่องเจ็ดสีที่ว่างอยู่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดล่าสุดชนะใครหน้าชนะมวยของพี่เชษฐ์สอเดชพันธ์ที่เคยเจอกันมากี่ครั้งแล้ววะ
อืม เอ่อ เป็นลิสต์ล่าสุดที่ชนะก็ไอ้เจ้าพุทธน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ด
พุทธพุทธ เออที่ช่องเจ็ดสีแหละและได้โอกาสชิงแชมป์ร้อยห้าเลยส่วนแก้วนาคาอบจพันนครพนมนี่ใครนะ
เออ ใช่
<laughs> มาทีเดียวแจ้งเกิดนะคู่แรกออกมาเป็นรองนะ
เออ
มาช่องเจ็ดทีเดียวแจ้งเกิดแล้วก็เนี่ยมาได้ชิงแชมป์เลยเดวิดมอทัศนัยไงที่สักเยอะๆนะครับ
เออ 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 เออ
หายไปนานหายไปนานแล้วพอมาพอมาวันนั้นนี่เลทขึ้นมาเป็นรองด้วยชนะสบายเลยครับชนะใครนะ
เดวิด อืม เดวิดมอทัศนัยนะครับ
เออ
ก็ดูว่าแหม ไอ้เจ้าเพชรฤทธิ์เนี่ย กลับมาภาคนี้ถือว่าใช้ได้นะ ได้ชิงแชมป์เลย ร้อยห้าปอนด์
เออ
โอ้โห ก็คู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับ
อ๋อชนะเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรวันนั้นขึ้นมาเป็นรองด้วยแล้วเขาก็สงสัยกันว่าเดวิดที่มันเป็นใครมาจากไหนว่าต่อยอยู่แม็กมวยไทยอะไรหรือเปล่าเอออาวุธหนักดีนะอาวุธหนักนะผมว่ากระดูกเก๋ากว่าด้วยนะนะครับอ่ะแต่ว่า
เออ สูงยาว เออ ใช่ใช่ ก็ดูว่าไม่กลัว อืม
เออเพชรฤทธิ์เองก็ได้สดนะครับมวยอยู่กับพี่เบี้ยวลูกมะขามหวานอ่ะอืม
ใช่ แต่ผมว่าน่าลองนะ
อ่ะ
ผมลองน่าลองแก้วนาคานะ หรือว่า
เออ
เดวิดมอทัศนัยเนี่ย ผมว่า
เออ
ไอ้เจ้าเพชรฤทธิ์มันยังมีลูกที่แบบว่าอ่อนแอนนิดๆหน่อยๆอยู่อ่ะอืม
เออ
ก็ถ้าเจอลูกดุดันของไอ้เจ้าเดวิดมอร์ทัศนัยเนี่ยไล่เตะไล่ต่อยเนี่ยโอ้โหผมมองว่าสามยกอ่ะผมว่าไม่น่าจะม้วนเดียวผมว่าน่าจะพลิกมาได้ตอนนี้เพชรฤทธิ์เป็นต่ออยู่สิบเก้าผมว่าน่าลองแก้วนาคาอยู่นะ
เออ เออคือตอนนี้ในกระแสมีสองทางไหม
อืมอืม
คำถามมีสองคำถามหลักๆเลยว่า
ว่า
แก้วนาคาเนี่ย มาเป็นคนแต่งตัวให้เพชรฤทธิ์ได้แชมป์ร้อยห้าหรือเปล่า หรือว่า
เอออ้าว
หรือว่าแก้วนาคาเนี่ยเป็นเด็กเส้นมาทีเดียวได้ชิงแชมป์เลยอ่า
เออ เออ
เนี่ยคือคือเราก็ไม่รู้ไงว่า เออ ไฟเนี่ยเพื่อใครหรือว่า <laughs> เข้าใจไหมมันก็มองได้สองแง่ไง
อ่ะเราเราอย่าไปมองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยว่ากันแต่ตอนเนี้ยเราเราเราเล่นที่อาวุธไปก่อน
<laughs> เดี๋ยว ดู ดูกระ ดูกระแสดูเสือประกอบนะครับอ่ะผมชอบเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวตอนใกล้ชกอ่ะเราจะรู้ว่ากระแสหน้าเสือจะไปทางไหนแต่ตอนนี้เราให้ล่วงหน้าเราก็เออดูตามอาวุธมวยดูตามฟอร์มไปก่อนอืม
ผม ผม ผมยังชอบเดวิดมอทัศนัยหรือว่าแก้วนาคา เอ่อ
เออ
ผมดูเก๋ากว่าแน่นกว่าอาวุธหนักกว่าแล้วลายสักบนตัวสวยกว่า
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้ขู่เด็กได้
ไม่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวนะรอยสักนี่ไม่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวนะ
<laughs> ส่วนคู่สามครับอีกคนนึงหนักนะส่วนอีกคนนึงฝีมือเลย ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์นะครับหนึ่งร้อยสิบหกเจอกับ
อืม
ฤทธนาคาอบจนครพนมหรือว่าโรเบิร์ตส เอ่อหรือว่าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับ
ธนบวร
อบจนครพนมส่งเข้าประกวดสองคนเลยนะเที่ยวนี้อ้าวนกเขากมสิบเอ็ดก็สองคนเหมือนกัน
อืม
หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ชอบใครคู่รองเรทเท่าไหร่ล่าสุด
ใช่ คู่รองเลทล่าสุดอยู่ที่ทองเอออยู่ที่ฤทธนาคาเสมอ
อืม
นะครับก็ล่าสุดเตะน็อกมาเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดนะหรือว่าอะไรนะ ชื่อเดิมเพชรน้องเนยนี่อะไรนะ
เดี๋ยวนะ
เพชรน้องเนยจำไม่ได้นกเขากมสิบเอ็ดนี่แหละเออแต่คือเจ้าล่าสุด เจ้า ฤทธนาคาหรือว่าโรเบิร์ตเนี่ยชนะมานะครับ ก็พี่แหวนฟอร์ตาเล่บอกว่าทองพูนเออคูโบต้าโอ้โหขอบคุณพี่แหวนครับล่าสุดชนะน็อกคูโบต้ามาเตะก้านคอคูโบต้ามา
คูโบต้า เออ
ฤทธนาคาเออเพชรน้องเนยเออใช่ขอบคุณพี่อานนท์ด้วยครับ
เออ
ก็ทองพูนเหมือนเดิมครับถ้าต่อยไม่ลงก็
เออ
เสร็จฝีมืออย่างเจ้าฤทธนาคา
เออ
อืมแต่ถ้าใครอยากเล่นแล้วสบายใจเล่นทองพูนไป คือยังไงมันเดินอยู่แล้ว
เข้าไปก่อนนะ
<laughs> ยังไงมันก็เดินเดินต่อยเดินเตะอยู่แล้วแล้วฤทธนาคามันก็ไม่ใช่มวยที่แบบมวยอึดมวยทนอะไรขนาดนั้นพอโดนก็มีวูบวาบด้วย
เผื่อ เออ
นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าเออถ้าทองพูนต่อยไม่ลงเตะไม่หล่นก็เล่นฤทธนาคาไป เออนี่ขอบคุณพี่พงศธรด้วยครับเออ
ครับ
ไอ้เจ้าคูโบต้าโดนก้านคอไปล่าสุด
อ่ะ นั่นคือแผลไม้เขียงหมูผมก็ว่าต้นๆถ้าจะซื้อลูกหนักลูกแรงซื้อความสบายใจไปที่ทองพูนก่อนได้แต่เขาถ้าเขาทำไม่ลงเขาก็ไปเองเลยนะเขาก็หมดเองไปเลยนะผมมองว่าฤทธิ์นาคาเนี่ยต้นๆผมว่าต้านอยู่นะครับต้นๆผมว่าต้านอยู่ดูฝีมือกินครับผมออกที่ฤทธิ์นาคาครับออกที่ฤทธิ์นาคาครับ
อ่า อืม อืม ใช่ พี่พี่อานนท์เขาก็บอกงั้น
เออฤทธิ์นาคาหรือโรเบิร์ตนี่ที่ที่ที่ช่องเจ็ดเพิ่งโดนความหนักความแรงของสกลพัฒน์ไปปะ
อืม
วันนั้นหงายท้องไปใช่ปะ
ก็ไอ ไอสกลพัฒน์อืมใช่
โอ้ใช่ใช่ที่หงายท้องไปเลือดออกไหลออกจมูกเต็มเลยอ่ะเออเออ
ใช่ใช่ใช่
อืมอ่านี่แหละเอาแต่ผมเชื่อว่าอืมน่าจะทนได้แหละนะครับ
อืมก
ทนได้แหละทนได้แหละนะครับ
็น่าจะ น่าจะกลับมารอบนี้ก็น่าจะล้างตาล้างอายได้นะครับเจอความหนักของไอ้เจ้าสกลพัฒน์โชติบางแสน
อืม เออ เอาสกลพัฒน์ทองพูนใครหนักกว่า
ต่อยต่อยร่วม ผมว่าสกลพัฒน์หนักกว่าร่างกายตอนนี้ทองพูนต้องบอกว่ากรอบเกลียวมากๆคือต้นๆหนึ่งสองถ้ากดไม่ลงโดนเตะเนี่ยแล้วยุบเนี่ยผมว่าโอกาสทองพูนยุบมีสูง
อ่า อ่า อ่า
อืมก็
แต่คราวที่แล้วนี่เจอสกลพัฒน์ไปหงายท้องเลยแต่เที่ยวนี้มองว่าทองพูนเนี่ยเบากว่าสกลพัฒน์
อ่าไม่แน่เหมือนกันถ้าโดนจังๆก็ไม่แน่เหมือนกัน
นะครับ <laughs> อย่าไปโดนดิโดนทำไมหรอก
ถ้าโดนจังๆก็ไม่แน่เหมือนกันเออ
เออหลบได้หลบไปบ้างดิ
ก็คู่นี้ก็วัดใจคู่นี้ก็วัดใจใครเล่นฤทธิ์นาคาก็กำตังรอใครเล่นเล่นทองพูนก็วางตังไว้ถ้าเขา
ครับ ครับผม อืม
ถ้าเขาถ้าไม่นบไม่นับไม่นอกก็ปล่อยให้ตังปิวไปเออแต่ถ้าใครเล่นฤทธิ์นาคาก็กำตังไว้แน่นๆเพราะว่าถ้าเกิดโดนน็อกก็ต้องคืนให้เขาไปเออนะก็วัดใจกันตรงนี้ถ้าช่องเจ็ดต้องเล่นทองพูนอ่านี่พี่พงศธรบอกมามันก็แล้วแต่ครับน้ำหนักร้อยสิบหกก็ดูเป็นน้ำหนักสบายๆก็ดูว่าทองพูนทองพูนทองพูนซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์ช่วงที่สจเล็กเมืองนนท์ดูยุบยุบไปนะอืมดูแพ้หลายคนอยู่นะ
<laughs> ทำไมหายใจไม่ทั่วท้องเหรอ
เออดูแพ้หลายคนอยู่นะแล้วไม่ไม่ได้ซ้อมเพชรปตอด้วยนะใช่ซ้อมเพชรปตอไหมไม่ได้ซ้อมแล้วมั้งใช่เสื้อสจเล็ก
เออ ไม่ไฟท์ที่แล้วก็มาซ้อมที่นี่ไม่ใช่เหรอมาซ้อมมาซ้อมที่นี่ตั้งแต่ไฟท์มาซ้อมหลายไฟท์แล้ว
เออนั่นน่ะสิ
ทองพูนอ่ะมาซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์หลายไฟท์แล้ว
อืม นั่นแหละ นั่นแหละ
ครับไฟท์สองไฟท์หรือสักอย่างนี่แหละมาซ้อมที่นี่อยู่
อืมก็ดูว่า ก็ว่าดูว่าโดนไปเยอะแล้วไม่ดี
เห็น Facebook ของเจ้าทัพทิมทองนะครับอ้าวส่วนคู่เอกของรายการครับเพชรดำเพชรดำเจอกับ
อืม แป๋งโอ้โหเปลี่ยนชื่อมา
แปงหรือว่าแจ็คนกเขากมสิบเอ็ด
เปลี่ยนชื่อ ชื่อเล่นเขาชื่อแป๋งหรือว่ายังไงทำไมเปลี่ยนชื่อเป็นแป๋งเลย
ร้อยสามสิบสองนะครับร้อยสามสิบสองปอนด์
เอออ่ะก็แป๋งหรือว่าแจ็ค
คู่เนี้ยเลือกคู่คู่เนี้ยเลือกยาก
เออ
คู่เนี้ยเลือกยาก น่ากลัวทั้งคู่
คือ คือก็เข้าใจว่าล่าสุดที่ ที่ไอ้เจ้าแจ็คเจอคือสกลชัยมันก็กลับมามันก็สภาพก็ไม่ได้วัดอะไรไม่ได้อะ ที่เจอไปล่าสุดฮะส่วนเพชรดำเนี่ยโอ้โหก็ต้องลุ้นเอานะเจอสูงยาวอย่างนี้จะ
อืม
ต้านทานไหวหรือไม่ นะครับแหมก็ โดนของหนักของแรงมากช่วงหลัง เออก็เดือนหลายเดือนชกทีอะนะครับแต่ไอ้ไฟที่ เจอไอ้เจ้า ก้องเกียรตินี่โอ้โหต้องบอกว่าวันนั้น สวยงามนะ เล่นก้องเกียรติหน้ายับเยินเลย
อืม
นะครับก็ส่วนตัว นะครับก็ชอบเพชรดำครับ
ชอบเหมือนกันครับดูว่าชกที่นี่เก่งเป็นพิเศษ เพชรดำเพชรเกตเพชรครับชกที่นี่เก่งเป็นพิเศษนะครับชอบเพชรดำครับ
<laughs> ครับ
เรทแพงไหมไม่รู้
อืม
ไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก
เลท คู่เอกนี่เพชรดำห้าสามผมว่าแพงว่ะผมว่าน่าลองละ
อืม ก็แพง
<laughs> ผมว่าแพงกี่น่าลองว่ะ <laughs>
<laughs>
คนแพ้บาดเจ็บหนักๆช่วยรายงานด้วยนะครับอ๋อไอ้เจ้าเพชรมณีเหรอก็พักร่างกายครับก็ต้อง
เออ อ๋อครับ
เข้าโรงพยาบาลเขาล่าสุดเห็นไปเช็คเรื่องอาการที่ตาเขียวอะ
ดังหักไหม
ไม่รู้ไม่แน่ใจก็รอเช็คอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาก็คงจะแจ้งออกมาแหละนะครับก็รอติดตามในหน้าเฟซเพชรมณีไว้
อืม ครับ
เห็นไปถ่ายเห็นไปโรงพยาบาลกับใครไม่รู้เห็นถ่ายรูปลงเฟซอยู่ผมก็ไม่ได้สังเกต
อืม อ้าว ก็ผมขอทวนเลทช่องเจ็ดสีอีกรอบหนึ่งหนึ่งถึงสี่เลย
ได้
อ่ะ
คู่แรกเพชรวิเศษสามสองคู่ที่สองเพชรฤทธิ์สิบเก้าคู่สาม
ครับ ครับ
ฤทธิ์นาคาเสมอแล้วก็คู่เอกเพชรดำห้าสามเฮ้ยผมว่าน่าลองว่ะถ้าคู่เอกแพงขนาดนั้นนะผมว่าน่าลองแจ็คเพราะว่าล่าสุดเจอไอ้เจ้าสกุลชัยไล่เตะไล่ต่อยโดนจังๆก็ดูว่าทนได้ทนได้อืม
อ่า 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 อืม ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อน
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวหลังช่างว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือมวยไทยเจ็ดสี
ใช่
เบื้องต้นนะครับโอ้ทาง YouTube ขอบพระคุณนะครับพี่แหวนฟอนตาเล่บอกสามสองนะครับพี่สายชน Channel